ก็บางวิชากำหนดไว้ว่าคุณต้องไปสร้างวัดให้เสร็จ คุณถึงจะได้เรียน คุณต้องไปสร้างเจดีย์ บางวิชาก็บอกว่าคุณต้องไปสร้างหอพระธรรมหอพระไตรปิฎก บางวิชาก็บอกว่าคุณต้องไปสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบริจาคเงินอาจจะพร้อม แต่ไปหาไอ้สะพานที่สร้างไม่เสร็จ และข้ามแม่น้ำด้วยที่เขาพยายามจะสร้างแต่สร้างไม่เสร็จ มันหากันนานสำเร็จอีกขั้นหนึ่งก็คือมีสิทธิ์ที่จะมาเอาวิชาไปเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้น้อยคนไงเพราะว่าพอเจอเขาก็ไม่ไหวแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยสุดท้ายของวิชาเนี่ยเรียกว่าขึ้นเป็นเรียกว่าไปถึงไหนก็มีแต่คนซูฮกหรือคนยอมรับอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็จะเป็นในเรื่องของการปล่อยช้างฝูงหนึ่ง ม้าฝูงหนึ่งปล่อยช้างม้างัวควายพูดง่ายๆที่เราพูดกันติดปากใช่ไหมฮะเขาปล่อยอย่างละฝูงอะ ให้ได้เท่ากับกษัตริย์สมัยก่อน เป็นทานบารมี ให้แรงกุศลนั้นเป็นพลังของตัวเรา อันนี้คือสายสุวรรณภูมิ